สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ อยู่กับไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น Kobelco SK สองร้อยรุ่น SM งานลอกคลองเก่าครับนะ ทำทางทำที่ยืนก่อนครับ <laughs> yn สิบห้า เจ โอ อาร์ อี ขีด ที จี ครับ ฮีโน่สี่สูบเทอร์โบ common rail intercooler ระบายความร้อนด้วยน้ำหนึ่งร้อยห้าสิบห้าพลังม้าครับ ขับปั๊มคาวาซากิ เค เจ็ด วี ยี่สิบเอ็ด ตันกับเจ็ดร้อยกิโลกรัม อ๋อ ทำทางยืนก่อนแล้วก็ล้วงครับ โอ้ตรงนี้นี่ตื้นครับตื้น สังเกตนะครับไม่มีไฟท้ายสำหรับเจ้า เอส เอ็ม S ก็ standard นะ standard โมเดล โอ้มายรับอยาก ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตร bucket ของเขานะครับ อ๋อ นี่ถ้าลงไปข้างล่างนี่จะ ตรงนี้ไม่มีน้ำแล้วนะ ซีมิน ตัวเดิน เนปโก้ครับมีเนปโก้กับคายาบ้า ไปเทคมาฐานนะแปดสิบ roller เจ็ด carrier สองกาดข้างละตัว เฟรมเป็นตัว X เสริมด้วยเหล็ก สองแฉกกันล้อน้ำอ้าเมื่อถูกใช้ไปนานๆ ร้อยห้าสิบห้าพลังมาสี่สูบ ประหยัดอยู่แล้วครับนะ อ๋อ แสะยูคาครับ โอ้ต่อยูคาเยอะนะ ค่าตัวช่วงนี้โปรโมชั่นนะพี่น้อง โปรโมชั่นอ่าช่วงโปรเนี่ย สิ้นเดือนเมษายนนะ หกแปด เห็นบอกว่าสามล้านหกแสนห้าหมื่นครับนะ ค่าตัวสามล้านหกแสนห้าหมื่น พี เอ็ม เจ็ดพันชั่วโมง อ๋อ เอ้ย โอ้ยต่อยูคาก็ใหญ่นะ นี่ครับเวลาลอกคลองต่อยูคาจะเยอะครับข้างทางข้างคลอง อืม เพราะว่า ชาวนาจะปลูกครับชอบปลูก ชอบปลูกยูคา ทำให้ถนนแคบครับนะ ทำให้ถนนแคบ แล้วก็รถอาจจะผ่านไม่ได้นะ แต่เป็นหกล้อในหมดสิทธิ์ครับ หลอดไฟในห้าดวงด้วยกันครับ เอส เอ็ม รถเฟอร์นิเจอร์ไปห้าหกอย่าง วาย เอ็น สิบห้า วาย เอ็น สิบสองอยู่นู่นครับ เอ็กซ์ เอ็ม นี่ก็ชั่วโมงบินไม่เยอะครับ สามพัน ชั่วโมง สนใจก็อาริยะจะได้ครับนะ ช่วงนี้ลดพิเศษครับ สามล้านหกหมื่นห้าพัน ฮะ สามล้านหกแสนห้าหมื่น <laughs> พูดผิดพูดใหม่นะพี่น้อง สามล้านหกแสนห้าหมื่น อ่ะ มามาอีกมุมหนึ่งพี่น้อง วาย เอ็น สิบสอง ครับ กับ วาย เอ็น สิบห้า อยู่คนละข้าง เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันครับแต่ว่านั่นเป็นที่ อ่า เจ โอ ห้า อี ขีด ที จี ที จี กับ ที เอ ครับ รุ่นนี้ก็จะ บูทอาร์มจะแข็งแกร่งครับบูทสลักแข็งแกร่ง แล้วก็ประหยัดเชื้อเพลิงนะครับ เก๋งนิรภัย ประหยัดเชื้อเพลิงกว่ารุ่นแปดที่อยู่นู่นนะครับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ อาริยะจัดให้ สามสิบสอง สาขาทั่วประเทศครับ อ๋อจะเจอปลาไหลป่ะ เจอเอียนเนี่ยเซ็ตแล้วพี่น้องเอ้ย สนใจก็เข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ร่วมด้วยช่วยกันครับ รุ่นพี่กับรุ่นน้อง ตัว เอส เอ็ม ก็ถือว่า ทำยอดได้ดีครับนะ เพราะว่าค่าตัวนี่ สามจุดหกห้า ล้านนะครับ เค เจ็ด วี ครับ โอ้ ไม่แปลกครับ อะไรไม่มีน้อง ก็ครั้งนิดๆครับตามสไตล์ของเขา อาริยะอิควิปเมนต์แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ว้า โอ้ยนึกว่าปลาไหล ที่ไหนได้รากไม้ครับ ตัวนั้นน่าจะตัวซูเปอร์ครับนะซูเปอร์ ซูเปอร์แล้วก็ซูเปอร์เอ็กแล้วก็ เอ็ก เอ็ม อันนั้นเป็น Mark X ครับแล้วก็มาเป็นรุ่น รุ่นสิบนะ Mark สิบ แล้วก็จะมีรุ่นพิเศษนะคือ เอส เอ็ม ครับนะ สนใจก็สอบถามได้หรือว่าดูได้ครับที่ช่อง YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ครับหรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ปรึกษาได้น้องปรึกษาได้ อ่ะ แปดนาทีพอเบาๆครับ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ